เหล่าประสบนิกรชาวจังหวัดน่านต่างปลาบปลื้มร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และร่วมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ โครงการเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กนักเรียนและเยาวชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดน่าน และศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดน่านที่ขวงเมืองน่าน โดยได้รับเกียรติจากนายกฤษเพชรเพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี และนายประธาวันจันทร์ขนส่งจังหวัดน่านกล่าวรายงานร่วมกับทุกภาคส่วน ซึ่งให้ความสำคัญกับการสร้างวัฒนธรรมขับขี่ปลอดภัยในกลุ่มเด็กและเยาวชน ผ่านกิจกรรมเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนให้แก่เด็กและเยาวชน DLT Kids on the Road เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการปลูกฝังจิตสำนึก ทัศนคติ และก่อเกิดเป็นพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ซึ่งทุกคนเชื่อมั่นว่าการวางรากฐานด้านความปลอดภัยทางถนนตั้งแต่วัยเยาว์จะเป็นภูมิคุ้มกัน เพื่อให้เด็กนักเรียนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป ตลอดโครงการมีกิจกรรมหลากหลาย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน จะนำพระสงฆ์นิกรลงนามถวายพระพร พาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เผยแพร่พระราชกรณียกิจ พระบารมี และพระอัจฉริยภาพด้านการคมนาคมขนส่ง และนิทรรศการผลการดำเนินงานของกรมการขนส่งทางบก และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกปท.กรมการขนส่งทางบกได้ให้ความสำคัญในกลุ่มเด็กและเยาวชน ให้ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ทักษะการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ผ่านกิจกรรมเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ ด้านความปลอดภัยทางถนนให้แก่เด็กและเยาวชน DLT Kids on the Road จำนวน หก ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายจราจร การขี่จักรยานอย่างปลอดภัย การข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย การเรียนรู้เกี่ยวกับป้ายจราจร การเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะและรถรับส่งนักเรียน การเรียนรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอด และช่วยเหลือตนเองในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเรียนรู้การสวมหมวกนิรภัย และการคาดเข็มขัดนิรภัย คาร์ซีท กิจกรรมในครั้งนี้มีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก จากโรงเรียนราชานุบาล โรงเรียนจบปีวนิดาภรณ์ร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน กรมการขนส่งเชื่อว่าเด็กและเยาวชนที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างยั่งยืนและกิจกรรมต่อเนื่องขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม